เกตนะครับ ตามมาจากอำเภอบางสะพานใหญ่นะครับเนาะ ก็มากราบหลวงตา
มีน้องเกดรอก่อนนะเดี๋ยวถ่ายกับตานะ
มาตามมาจากอำเภอบางสะพานใหญ่นะครับ จังหวัดประจวบ
ยังเดี๋ยวก่อน
จังหวัด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอโน่ แม่น้องเกดตามมากี่วันแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะทั้งหมดกี่วัน
มาตั้งแต่วันจันทร์ค่ะ
มาแต่วันจันทร์เนาะอาทิตย์นี้นะ
จ้ะ
แล้วจะกลับวันไหนแม่น้องเกด ยาวถึงนครพนม
น่าจะ <laughs> จ้ะตอนแรกตั้งใจจะกลับวันอาทิตย์ค่ะ
เนาะ
แต่นี่น่าจะไปส่งหลวง
และ ก็
ปู่ถึงนู่นเลย
นครพนมเลยสรุปก็คือจะไม่กลับแล้วจะยิงยาวเลยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ แล้วลูกชายอยู่ได้
จ้ะ
อยู่บ้านคนเดียว
ค่ะ
เนาะโอ้ดีใจจังเลย น้องเกดจะกลับถึงนครพนม ไปกับปู่นะลูกนะ เพราะปู่ไม่มีเพื่อนเลย นะ เนาะไปกับปู่เนาะ โอ้สรุปไปกับปู่เนาะ โอเคเลยปู่ดีใจจังเลยน้องเกดจะได้ไปด้วย
สวัสดีปีใหม่นะคะ
นะก็สรุปทีแรกว่าจะกลับวันอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
เอาไปมาก็โอเคไม่กลับก็ดีๆด้วยแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ครอบครัวแม่น้องเคสแล้วก็ตายายแล้วก็ทุกท่านเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่อะไรนะเขาเรียกอะไรมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแม่น้องเคสเนาะอันนี้ก็ญาติธรรมที่ตามหลวงตามาตั้งแต่วัดอะไรนะที่ไปรับครั้งแรกนะ วัด
ก่อนวัดท่าม่วงอะหนูจำ
ของวัดท่าม่วงเนาะจำไม่ได้เลย นาน หลายจะเป็นเดือนแล้วเนาะเดี๋ยวจะเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าก่อนเข้าประจวบเลยเนาะ
จ้ะก่อน
ก่อนเข้าบ้านเลย
เข้าบางสะ
รู้สึกว่าหน้าค่ายวัดหน้าค่ายไหม
ใช่ใช่ค่ะวัดค่าย
วัดหน้าค่ายเนาะ เป็นสำนักสงฆ์ด้วยหรือเปล่าอันนั้นนะเนาะ
จ้ะ ตั้งแต่วัดหน้าค่ายมา
โอ้ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วัดหน้าค่ายเลยขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับวันนี้ก็วันปีใหม่เนาะสาธุด้วยครับสวัสดีครับน้องเคสครับน้องเคสนะครับอันนี้ก็น่ารักสาวอันนี้ก็นางฟ้านะครับมากวาดถนนให้หลวงตาโอ้น่ารักมากเดี๋ยวต่อไปบ่าวถินจะมีแบบ
จ้ะ สวัสดีค่ะก่อน
น้องเคสเป็นคู่แล้วนี้เนาะ
เมื่อวานปู่งอนอะปู่ถิ่นงอนมาเอ้ย <laughs> ปู่ถิ่นงอนเรื่องอะไรอะ
ครับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่องของบอลบอลออนทัวร์นะครับ วันนี้หลวงตาท่านก็จำวัดที่ เมื่อคืนนี้หลวงตาท่านจำวัดที่วัดเขาแหลมนะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้กำลังจะทำวัดเช้าเสร็จนะครับของวันขึ้นปีใหม่นะครับวันที่1นะครับ วันที่1เดือน มกราคมพ.ศ. 2565นะครับอันนี้ก็หลวงตาท่านก็ให้พรนะครับหลังจากทำวัดเช้าเสร็จก็ให้พรให้ญาติธรรมที่มาทำวัดเช้าแล้วก็กราบไหว้หลวงตานะครับได้ถ่ายรูปนะครับกับหลวงตานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านได้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับปีใหม่นี้นะครับนับเป็นปีแห่ง ชีวิตที่ดีๆของญาติธรรมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องของบอลบอลออนทัวร์นะครับเนาะ ที่ไลฟ์ที่ได้ถ่ายคลิปให้ญาติธรรมได้รู้เนาะตื่นแต่เช้ากันนะครับ ญาติธรรมก็ตื่นแต่เช้านะครับเนาะ สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรลูก <laughs> อันนี้มาจากไหนนะครับ
มาจากราชบุรีค่ะ
มาจากราชบุรี ออกจากโน่นกี่โมง
ออกมาตั้งแต่เมื่อวาน6 โมงกว่าๆประมาณ3
6 โมงกว่ามาถึงนี่
ทุ่ม
3 ทุ่มโอ้หลายกิโลเหมือนกันนะเนาะจากโน่นมาขับรถกี่ชั่วโมงอะครับ
2 ทุ่มครึ่ง ค่ะ ก็ประมาณ3-4 ชั่วโมงอะค่ะ
3 ชั่วโมงกว่าเกือบ4 ชั่วโมงเนาะโอ้ยเห็นเมื่อคืนหลับปุ้ยเลย
น่าเมื่อคืนหลับไม่ไหวไม่เพราะไม่ได้นอนทั้งวันก็เลยหลับ
แมว <laughs> แต่คนพักเยอะไหม ที่
ก็เต็มค่ะพอดีว่าห้องเป็นห้องที่หลุดจอง ก็เลยได้
เออ
ใกล้ที่สุดแล้ว
เนาะ โอเคนะได้กลับแล้วกลับพรุ่งกลับวันนี้เลยไหม
ก็เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จก็คงต้องกลับค่ะ
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็กลับเนาะอนุโมทนาสาธุด้วยนะมาไกลเนาะมาจากราชบุรีเลยนะครับเนาะญาติธรรมนี่ก็อนุโมทนาสาธุครับผม ก็อันนี้ก็มาแต่เช้ากันนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เมื่อคืนไปนอนไหนในรถ
อยู่ในรถค่ะ
ในรถอ๋อเนาะ
สามวัดที่หนูกล่าวไว้
อีกกี่วันครับนี่ถึงจะกลับ
คะ อีก3 วันค่ะค่ะทั้งหมด 4 วัน
3 วัน สรุปมาจากไหนครับมาจากไหนครับผม
มาจากประจวบค่ะ
มาจากประจวบอำเภออะไรครับผม
อำเภอปราณบุรีค่ะ
ปรานบุรี
ใช่ค่ะ
ครับผม กี่วันแล้วครับนี่ตามมานี่ ต
วันนี้วันที่สองค่ะ
ามหลวงตามากี่วันแล้ว
ตามหลวงตาถ้าตาม เริ่มต้นเลยตั้งแต่จังหวัดประจวบนู่นเลยค่ะประจวบได้5
ครับ
วันค่ะแล้วก็ที่นี่อีกสี่วัน
ประจวบ ตามที่ประจวบ 5 วัน
ใช่ที่นี่อีกสี่วัน
แล้วก็มาตามที่นี่กี่วัน
อีกสี่วันค่ะ
4 วัน
เป็น9 วัน
ไปให้เป็น9วันให้ครบ9เลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยโอ้เป็นบุญเป็นกุศลเลยอันนี้ก็ตามมาจากประจวบนะครับนอนในรถเลยครับไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ ที่จริงถ้าเป็นไปได้เนาะตามถึงนครพนมก็ดีนะ
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ
เนาะ เนาะ เป็นบุญเป็นกุศล
เพราะว่าต้องทำงานมันไม่มีช่วงหยุดยาวแล้วค่ะ
เออ เนาะ
นอกจากช่วงปิดเทอมอะค่ะ
ครับผมเนาะอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับญาติธรรมก็มาตามหลวงตามมากันโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เนาะด้วยความศรัทธานะครับแรงศรัทธานะครับ ครับอันนี้กี่เดือนแล้วครับกี่วันเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะตื่นแต่เช้าจังเลย บ้านอยู่ไกลไหมครับเนี่ย
อยู่ปทุมธานี
ปทุมธานีโอ้ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ออกมาตั้งแต่เที่ยงคืน
ตั้งแต่เที่ยงคืน
เขาดาวเสร็จก็ ออกมา
อ๋อแสดงว่าไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลย อ๋อมาจากปทุมธานีนะครับนี่มากราบหลวงตาเนาะ เป็นวันปีใหม่รับปีใหม่ด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับเป็นวันที่1เดือนมกราคม2565นะครับ ก็มาจากปทุมธานีบ้านอยู่ปทุมธานีเลยไหมครับ อ๋อครับผม ครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสาธุครับ สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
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 โอ้น่ารักมาก
น่ารักมากเลย
มาจากไหนลูกตื่นแต่เช้าจัง
มาจากไหนคะ
มาจากไหนคะ
ม่วงค่อม
ม่วงค่อมโอ้ตื่นแต่เช้าจังลูกหนาวไหม
หนาวไหมคะ
หนาวไหมลูกใส่เสื้อตัวเดียวไม่หนาว โอ้ยปู่ไม่ไหวแล้วปู่ต้องใส่สองตัวเลย ได้ถ่ายรูปกับหลวงตายังลูก ถ่ายรูปยังได้แล้ว เนาะ ตามหลวงตานะ ตามไหม
ชอบไปวัดชอบทำบุญ
ครับครับอ๋อดูในเพจในอะไรอยู่เนาะครับติดตามอยู่โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับทุกท่านครับเนาะ ครับสาธุด้วยครับคุณแม่ครับสาธุครับผม ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบอลบอลออนทัวร์ด้วยนะครับสาธุครับ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับผม